สวัสดีค่ะเด็กๆในระดับชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับครูใหม่อีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะสำหรับวันนี้ครูใหม่จะมาสอนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราก็ได้เรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตไปแล้วนะคะ วันนี้ครูใหม่แล้วก็พี่หมีนะคะก็จะมาสอนในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะเป็นอย่างไรเราไปรับชมและรับฟังพร้อมกันเลยจ้าไป
มาค่ะนักเรียนเรามาเรียนในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตกันจ้า ซึ่งในในคลิปที่แล้วเนี่ยครูใหม่ก็สอนในเรื่องระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตใช่ไหมอ่ะวันนี้เรามาดูในบทนี้กันเรื่องนี้กันนะลูกเป็นยังไงเขาบอกว่าในการดำรงชีวิต ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจำเป็นจะต้องอาศัยสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อการดำรงชีวิตเช่นอะไรบ้าง อ่ะมาดู อันแรกเลยคือแสงแสงเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างอาหารของพืชเลยนะลูกส่วนในสัตว์เนี่ย ยกตัวอย่างเช่นค้างคาวจะออกไปหากินในเวลากลางคืนเวลาที่ไม่มีแสงเพราะว่าตอนเวลากลางวันเนี่ยอาจจะมีเขาเรียกว่า คู่แข่งในการหาอาหารเนี่ย ค่อนข้างที่จะเยอะค้างคาวก็เลยเลือกที่จะไปหาอาหารกินในเวลากลางคืนแล้วก็ เขาเรียกว่าเป็นการหลบหลีกภัยอันตรายจากศัตรู ด้วยนะคะถ้าไปตอนกลางวันเนี่ยศัตรูอาจจะมาทำร้ายค้างคาวได้นั่นเองนะจ๊ะอันนี้ปัจจัยแรกนะนั่นคือแสง ต่อไปอันที่สองนั่นคืออากาศลูกอากาศเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยทั้งในพืชแล้วก็ในสัตว์รวมถึงมนุษย์ด้วยเพราะว่าจะใช้แก๊สออกซิเจนในการอะไรลูก หายใจนั่นเองเก่งมาก ซึ่ง ถ้าขาดอากาศไปเนี่ย เราจะมีชีวิตอยู่รอดไหมลูก ไม่แน่นอนเพราะว่าอากาศเนี่ยช่วยทำให้เราดำรงชีวิตต่อไปได้ เองนะจ๊ะ ต่อไปอันที่สามอุณหภูมิ อุณหภูมิเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งในลูกของสิ่งมีชีวิตแล้วก็มีผลต่อโครงสร้างลักษณะของสิ่งมีชีวิตเช่น ในหมีขั้วโลก จะต้องปรับโครงสร้างตัวเองให้เหมาะสมนั่นก็คือจะต้องมีชั้นไขมันที่หนาถูกไหมคะมีขนที่หนาเหมือนกันเพื่อที่จะ เหมือนปรับสภาพตัวเองให้อยู่ในอุณหภูมิที่มันต่ำๆได้ที่บริเวณขั้วโลกนะคะหรือในพืชที่จะต้องมีอุณหภูมิที่เหมาะสมอยู่ที่ระหว่าง สิบ ห้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส เพราะว่าถ้าพืชได้รับอุณหภูมิที่สูงกว่านั้นเนี่ยอาจจะ เหมือนการหายใจของพืชอาจจะเร็วเติบโตช้าแล้วก็อาจจะตายได้ อันนี้ในบางชนิดนะลูกนะ ในพืชบางชนิดเขาอาจจะชอบอุณหภูมิสูงๆก็ได้ เช่นกระบองเพชรแบบนี้เป็นต้นนะลูกนะ ไปปัจจัยที่สี่นั่นก็คือน้ำลูก น้ำเป็นปัจจัยสำคัญมากเหมือนกันในการดำรงชีวิตของพืชแล้วก็สัตว์ เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยก็ได้ เป็นแหล่งอาหารก็ได้ ถูกไหมลูก สำหรับในพืชและในสัตว์นั่นเอง ทีนี้ปัจจัยอีกอันนึงก็คือดินแล้วก็แร่ธาตุ ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเจริญเติบโตของพืช เพราะในดินมีแหล่งแร่ธาตุที่สำคัญของพืช นะคะ ส่วน สัตว์เนี่ยก็เป็น บางชนิดเนี่ยก็อาศัยอยู่ในดิน ในรูของดิน ในโพรงดินนั่นก็คือพวกมด นะจ๊ะ โอเค อันนี้ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเนาะ ก็จะมีในเรื่องของแสง อ่า อุณหภูมิ อะไรอีก อากาศ อะไรอีก น้ำ และก็ดินและธาตุนั่นเอง ห้าอย่างนะคะ ทำในใบงานให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วมันก็จะมีเหมือนครูใหม่มีเป็นชิ้นงานนะคะ เดี๋ยวจะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะแนบท้ายไว้ ไว้ ไว้หลังคลิปนะคะ ว่า ว่าต้องทำยังไง นะจ๊ะ ตัดแปะพับอะไรประมาณนี้สนุกสนุกจ้า <laughs> ไม่รู้สนุกไหมสนุกสิ เพราะว่าช่วงนี้นักเรียนก็ต้อง เหมือนทบทวนความรู้อะเนาะ ดูคลิปไปด้วย เดี๋ยวมีชิ้นงานให้ทำเล็กๆน้อยๆไม่ยากนะจ๊ะ ต่อไปลูก มีจดหมายจากเด็กชายคนหนึ่งเขาส่งมาให้นักเรียนช่วยตอบคำถามให้เด็กชายคนนี้หน่อย เด็กชายคนนั้นมีชื่อว่าเด็กชายพอเพียง อ่ะเด็กชายพอเพียงส่งจดหมายมา เดี๋ยวเรามาอ่านจดหมายของเด็กชายพอเพียงกันไปเลย สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผมชื่อเด็กชายพอเพียง ผมมีเรื่องเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเมื่อวันหยุดระหว่างปิดภาคเรียนที่ผ่านมานั้น ผมไปเที่ยวกับครอบครัวที่ถ้ำเลเขากอบ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยว Unseen Thailand อยู่ที่จังหวัดตรังครับ ผมบอกว่าวันนั้นน่ะมีนักท่องเที่ยวมากมายเลย ผมจึงต้องต่อแถวเพื่อนั่งเรือเข้าไปชมถ้ำ ผมต้องรอเกือบครึ่งชั่วโมง ระหว่างนั้นผมจึงเดินไปบริเวณรอบๆ พบลิงมากมายและนกหลายชนิด อาศัยอยู่บนต้นไม้ ผมรู้สึกว่าพวกมันคงมีความสุขมาก เพราะป่าบริเวณนั้นน่ะอุดมสมบูรณ์ และผู้คนต่างก็มีเมตตาต่อสัตว์ด้วย เมื่อถึงเวลาผมจึงได้นั่งเรือเข้าไปในถ้ำ เรือที่ผมนั่งมีขนาดเล็ก นั่งได้ประมาณ สี่ถึงห้า คนเท่านั้น เมื่อผมเข้าไปในถ้ำ เรือจะหยุดให้ขึ้นไปเดินภายในถ้ำเป็นระยะระยะ ระหว่างที่เดินผมได้ยินเสียงมาจากบนผนังถ้ำ ผมจึงแหงนมองขึ้นไปบนผนังถ้ำ พบกับ พบกับค้างคาว เกาะอยู่บนถ้ำนะคะ บางตัวก็มีลูกน้อยเกาะอยู่ที่อก คนพายเรือบอกว่าค้างคาวเนี่ยชอบอยู่ในถ้ำในเวลากลางวัน และก็จะออกหากินนอกถ้ำในเวลากลางคืน ผมพบว่าภายในถ้ำนั้นค่อนข้างมืด แต่จะมีการนำหลอดไฟ หลอดไฟฟ้าเนี่ยไปติดไว้บนผนังถ้ำจึงจะสามารถเดินได้สะดวก และผมก็มองเห็นหินงอกหินย้อยที่สวยงามมากอยู่ภายในถ้ำ ผมสังเกตว่ามีพืชต้นเล็กๆเจริญเติบโตในบริเวณที่มีหลอดไฟฟ้าอยู่ จากนั้นคนพายเรือก็ได้พาผมและก็ครอบครัวไปผจญภัยครั้งใหญ่เลย ด้วยการนั่งเรือลอดถ้ำที่มีระดับน้ำในถ้ำสูงเกือบถึงเพดานถ้ำ เขาเนี่ยให้ผมอะนอนราบไปกับเรือ นอนราบไปกับเรือเลยนะคะ คนเรือจะดันให้เรือลอดเข้าไปในถ้ำที่มีเพดานถ้ำต่ำมากๆเลย ขณะที่เรือลอยไปปลายจมูกของผมเนี่ยก็เฉียดกับเพดานถ้ำ โอ้ยผมตื่นเต้นมากเลยฮะ เมื่อลอดถ้ำไปสักพักคนพายเรือก็หยุดเรือ เพราะบอกว่าด้านหน้ามีเรือหลายลำทำให้ไปต่อไม่ได้ ระหว่างนั้นฮะ ผมก็รู้สึกว่าผมอะหายใจไม่สะดวกเลย แล้วก็จินตนาการขึ้นมาว่า เอ๊ะ ถ้าผมเนี่ยติดอยู่ภายในถ้ำ ผมเนี่ยตัวผมเนี่ยพอเพียงเนี่ยจะเป็นอย่างไร เพื่อนๆฮะ เพื่อนๆครับ จากที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย เพื่อนๆช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับว่า สิ่งมีชีวิตใดบ้างที่อยู่ในถ้ำ แล้วก็สิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไร อ่ะ แล้วก็ทำไมลิงและนกที่อาศัยอยู่นอกถ้ำไม่เข้าไปอาศัยอยู่ในถ้ำนะฮะ และข้อที่สามฮะ เพราะเหตุใดฮะ พืชจึงเจริญเติบโตในถ้ำได้ฮะ เพราะในถ้ำอ่ะมันไม่มีแสงแดดเข้ามาเลยฮะ เออ ผมงงมากเลยฮะ ข้อสี่ฮะ ถ้าผมและคนอื่นๆติดอยู่ในถ้ำเป็นเวลานานน่ะ ผมจะเป็นอย่างไรล่ะฮะ เพราะเหตุใด อ้าว พอเพียงเริ่มเนิ่แล้ว <laughs> จังหวัดอะไรเนี่ย <laughs> ข้อที่ห้า แล้วเพราะเหตุใดอะฮะ ผม จึงรู้สึกว่าหายใจไม่สะดวกฮะเพื่อนๆ ผมรอคอยคำตอบจากเพื่อนๆอยู่นะฮะ ขอบใจเพื่อนๆมากครับ เด็กชายพอเพียงรักธรรมชาติ อ่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับเหตุการณ์ที่เด็กชายพอเพียงถามพวกเพื่อนๆหรือว่านักเรียนมา อ่ะ เหมือนครูใหม่เป็นเพื่อนเด็กชายพอเพียงได้หนึ่งคน เดี๋ยวครูใหม่จะแนะนำ เพื่อนๆคนอื่นว่าแนวทางการตอบคำถามเนี่ยจะเป็นอย่างไร สิ่งมีชีวิตใดบ้างอยู่ในถ้ำ แล้วก็มีความสำคัญกับสิ่งไม่มีชีวิตอย่างไร ตัวอะไรที่อยู่ในถ้ำ ตัวที่ห้อยหัวตัวอะไร ตอบมา แล้วมีความสำคัญอย่างไรอะ ในครั้งครั้งคราวมีปัจจัยอะไรที่จำเป็น ต่อการดำรงชีวิตที่มีความสำคัญกับสิ่งไม่มีชีวิต อะไรบ้าง แสงไงลูก เออ เอาเฉลยแล้วเนี่ย <laughs> อ้าวข้อสองทำไมลิงและนกถึงอาศัยอยู่นอกถ้ำไม่เข้าไปอยู่ในถ้ำลูก เพราะว่าที่อยู่อาศัยของลิงและนกอ่ะมันอยู่ในถ้ำไหมล่ะ ถ้ามันไปอยู่ในถ้ำมันจะใช้ชีวิตยังไงอ่ะ ลิงจะกระ เขาเรียกว่าอะไร ปีนป่ายต้นไม้ยังไง เพราะในถ้ำมีแต่พืชเล็กๆ ถูกไหม แล้วนก ถ้าอยู่ในถ้ำจะอยู่ตรงไหนอ่ะ เกาะอยู่กับพืชต้นเล็กเหรอ ก็ไม่ใช่ มันไม่ใช่วิสัยของนก ถูกไหมลูก อ่ะ ไป เขาเรียกว่าเรียบเรียงคำพูดมานะ ช่วยเด็กชายพอเพียงหน่อย แล้วเพราะเหตุใดพืชจึงเจริญเติบโตในถ้ำได้อะ เพราะว่าเด็กชายพอเพียงบอกว่ามันไม่มีแสงเล็ดลอดเข้าไปในถ้ำอะ ถูกไหม แต่เด็กชายพอเพียงบอกว่ามันมีอะไร หลอดไฟ ใช่ไหมคะ มันมีหลอดไฟ หลอดไฟก็มีแสง เพราะฉะนั้นแสงเป็นปัจจัยที่ จำเป็นต่อการดำรงชีวิตไหมล่ะ ของพืชก็มี ไอ้ถ้ำมีอะไรอีก มีน้ำไหมล่ะ มีอากาศไหมล่ะ อ่ะ ลองคิดดู ช่วยเด็กชายพอเพียงหน่อยนะ อ่ะ ข้อที่สี่เขาบอกว่า ถ้าผมเด็กชายพอเพียงเนี่ยติดอยู่ในถ้ำไปเวลานานๆ จะเป็นอย่างไร เพราะเหตุใด ให้เด็กๆนึกถึงเหตุการณ์ สิบสาม หมูป่า สิบสาม ชีวิตที่เข้าไปอยู่ใน อ่า ถ้ำอ่ะลูก ขุน ขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายอ่ะ เหมือนกันเลย จะเกิดอะไรขึ้น อยู่ในนั้นเป็นยังไง มีชีวิตรอดไหม กินอะไรเป็นอาหาร ร่างกายเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ให้เหตุผลมา คิดมา นะคะ และสุดท้าย ทำไม เด็กชายพอเพียงเนี่ย จึงหายใจไม่สะดวก เขาบอกว่า ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ผมหายใจไม่สะดวกแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้มีเรือหลายลำใช่ไหม ในเรือก็ต้องมีคนถูกไหม แล้วที่ตรงนั้นอะ อากาศมันก็ มันเป็นถ้ำด้วย อากาศมันก็น้อยอยู่แล้วถูกไหมลูก แล้วคนไปอยู่ตรงนั้นบริเวณตรงนั้นอะเยอะๆ มันก็หายใจไม่สะดวกไง เหมือนแย่งอากาศกันหายใจลูก อ่ะ ครูใหม่แนะให้แล้ว ให้นักเรียนไปตอบคำถามมาให้ครบ ห้าข้อ ช่วยเด็กชายพอเพียงกันด้วยนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต ขอให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ อย่าลืมทำใบงานแล้วกลับมาพบกับครูใหม่ได้ใหม่ ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย